เบื่อไหมกับวิธีการล้างแว่นแบบเดิมๆ เลนส์มัว หยิบแว่นออกมาดูมีแต่คราบสกปรก จะดีกว่าไหมถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้เลนส์แว่นตาของเราสะอาด และสะดวกสบายมากขึ้น เครื่องล้างแว่นระบบสั่นที่ใช้ความถี่ทำให้สิ่งสกปรกหลุดออกจากแว่นได้อย่างง่ายดาย บอกเลยตั้งแต่ได้เจ้าเครื่องตัวนี้มา ใช้งานได้ทุกวันเลยค่ะ ใช้งานก็ง่าย เพียงเปิดฝา เติมน้ำ หยดน้ำยา ล้างจาน หนึ่งถึงสอง หยด และนำแว่นลงไปใส่ กดปุ่มสตาร์ท รอ สองถึงสาม นาที ระหว่างรอเรามาดูการทำงานกันค่ะ ตัวเครื่องจะทำการสั่นเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออกจากแว่นตา จากที่เราล้างเองไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ จากนั้นให้หยิบแว่นขึ้นมา แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าเช็ดเลนส์อีกครั้งให้แห้งสนิท เพียงเท่านี้แว่นของเราก็จะใสปิ๊งแล้วค่ะ และที่สำคัญสามารถล้างเครื่องประดับ นาฬิกาข้อมือ และอุปกรณ์การแต่งหน้าได้อีกด้วยนะคะ
อะอะอะเจ้าเครื่องตัวนี้ไม่มีขายนะ ถ้าใครอยากได้ให้ไปที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงินเขาแถมฟรี